นี้นะครับเราจะมาสอนนั่งตั้งไอวอลในโซนFREEFIREนะครับ ก็ วันนี้นะครับเราจะมา ดูวิธีกันเลยนะครับ ว่าจะทำยังไง ขั้นแรกนะครับ ให้เราเข้าไปในตรงนี้เลยนะครับ นี่ครับ แล้วนะครับให้เราปิดเน็ตนะครับ แล้วก็ออก ออกนี่ครับ กดออกนะครับ ให้เน็ตมันปิงแล้วนะครับ กดออก เสร็จปุ๊บนะครับ ให้เราเดินนะครับ แล้วก็ไปบทเรียนไอวอล แล้วเราก็หลบกระสุนนะครับ แล้วเราก็เปิดเน็ต นะครับ เสร็จแล้วนะครับ เราก็วิ่งหลบกระสุนนะครับ จนกว่าเน็ตจะมานะครับ แล้วมันจะเด้งออกให้นะครับ เราก็วิ่งหลบไปเรื่อยๆนะครับ นี่ครับ รอเน็ตมานะครับ วิ่งหลบ หลบไปก่อน นี่ครับ เน็ตมาแล้ว นี่ครับ มันก็จะออกมาให้อย่างนี้เลยนะครับ แล้วเราก็ไปหยิบปืนได้เลยนะครับ นี่ครับ แล้วเราก็นั่งตั้งไอวอลได้นะครับสำหรับคนไหนนะครับ ที่อยากเล่นต่อนะครับ ให้กดลองอีกครั้งนะครับ แล้วมันจะเล่นได้เรื่อยๆเลยนะครับ ก็จะนั่งตั้งไอวอลได้ชิวๆนะครับ เอาละครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการ สอนเอาไอวอลนะครับ จากโซนFREEFIREมาฝึกนั่งตั้งไอวอลได้นะครับ ก็ อย่าลืม กดไลค์ กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
Too long, don't go to bed. I'll make